ค่ะ สอง สาม พี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid พาเข้าหาป่าเห็ดเผิ้งหวานอีกแล้วจ้า มื้อนี้งามๆเทพๆตามมาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง มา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  นี่อีกพี่วัน เอาต้นน้อยๆขี้ไล่ ต้นมันอันนี้นะ มันสิได้บ่ นี่ ใส่ อึ๊บ เออ โอ้ย หาง ประวัติศาสตร์ พี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่เคยเก็บเห็ดคักปานนี้ นี่ ดอกนี้ดอกเดียว เบิ่ง นี่ ไปต่อ ทางกลับเด้อนี่ ก็ยังว่าถ้าพ้อก็เก็บ ถ้าบ่พ้อก็กลับแล้ว สิกลับแล้ว สองกะต่าแล้ว ใส่ถุงอีก ไปต่อจ้าพี่น้อง มื้อนี้หมานม่วน
ได้ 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 คุณเด้อ
บ่เอาดอกตัวนี้ แต่เห็นแล้วตัวนี้ นี่ เอาดอกนี้ก่อน เออ แล้วก็ดอกนี่ ลุ้นกันสิได้บ่ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งเสียดายนะ
พอเหรอ
เออ พอถิ่ม เป็นเชื้อราพี่วัน ปล่อย ปล่อย ปล่อยให้เขาอันแพ้ นี่ล่ะ โตที่เขาสิแพ้ ถ้าไปปล่อยเลย เป็นเชื้อราให้เขาสิแพ้ไง ลมมันก็สิปลิวอันนี้
ดอกนั่นน่ะบ่ได้อีกเลยจิ Nid
เฮ้อ บ่ได้ ปล่อยเขาโลด พ้อตลอด ปากว่าสิออกยามใดก็พ้อ ไปต่อ เห็นอีกสองดอก พุ้น เฮ้ย เทพ เทพ เบิ่งนี่ เบิ่งอันนี้ โดนหนอนเจาะแล้ว พี่น้อง โอ้โห มื้อนี้
เห็นแต่ไกลเลย ว่ากูเห็นเห็ดเร็วเร็วเร็ว คักบ่ สมกับบ่อยากเมืออีหลีล่ะ มันพอเฮาย่างบ่ทันได้ทั่วไง
บ่ทันทั่ว มันเต็มก่อน
เออ
เอาไปเก็บได้รถแล้วอีก แล้วรอบหนึ่งได้พี่น้อง เต็มกะต่า เต็มสองกะต่า อีกสองถุง อีกถุง นี่ นี่พี่น้อง โอ้ อีกดอกหนึ่ง นี่ ไปต่อจ้า นี่ แล้วก็นี่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สุดยอด ประวัติศาสตร์ที่เคยเก็บเห็ดมา นี่ เฮ้ย
ปะโถ คือเก่งแท้ล่ะ หลายจังเลย นอน
น้องนี่ นี่ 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 นี่อีก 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 มา นี่อีกพี่น้อง
ได้ ไม่อยากคุยด้วยละ พูนสองดอก
ไหน
โอ้ บ่แม่น ไม่อยากคุยด้วยละ เอาอยู่คนเดียว
พี่วันย่างมันเหรอ บ่แม่นสิหม่องเนี่ย ฮะ เบิ่งเกาลัดขาอวบๆ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจังตัดขา
เขาก็บอกว่าไปที่นี่ ไปใส่สิ เขาก็จะถามไปป่าไหน โอ้ย ออกตัวป่านั่นแหละ
ป่านี่บ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เลย มีเวลาได้มาแวะเบิ่ง ก็ได้อีกคือเก่า ไปอีกค่ะ พี่น้อง อีกดอกหนึ่งไปต่อจ้ะ นี่ ไหน คัก หา
นี่ ข้างหลังนี่
บ่ได้มาโดนก็ได้อีก
บ่ซ้ำ
เออ
เห็นดอกน้อยๆบ่เมื่อกี้
เห็นเอาแล้ว
แสดงว่าตรงนี้มันออก ที่ยามมาแล้วรอบนึง โอ้ บางทีมันอันตาลายเนาะ มันมองผ่ากับใบไม้ไปจริงๆ เราบ่เห็นดอกมันบาง
นี่สาม แล้วอันนั้นอีกดอกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม พี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้
ย่างมาแล้วได้รอบหนึ่ง โอ้ย บางตา
เหลือครึ่งหนึ่ง เอ้ย นี่ เห็นบ่ เห็นหนูบ่ เบิ่งในกล้องนะ เห็นบ่
เห็น
บ่ได้มาหลายอาทิตย์
จ้า
มาบ่อยก็บ่พ้อ เพราะว่าเขาก็หายใจนำเฮาบ่ทัน เห็ดก็ได้ เฮาก็ต้องเว้นเขาไปป่าอื่น ถ่ายจนโทรศัพท์แบตหมด นี่
เลย
เอาตัดเลย
สุดยอด
อุ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ อื้อหือ ไปต่อ นั่นอีหยัง
เห็ด เป็นเจ้าละ เอาเด้อ พี่เอาเด้อ
เออ เอาโลด ถ้ามันบ่เฒ่าก็เอา
เป็นสาวเป็นนาง
พี่น้อง สะออนมื้อนี้เห็ด ถือถุงแบกบ่ไหวได้วางแล้วพี่น้อง เอาถุงน้อยไปแทนมาทีนี้ นี่ โอ้ย นี่ สามถุงสี่ถุงแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ถุงนั่นหนัก ถิ่มไว้มันก่อน เบิ่งพี่น้อง ได้อีกแล้ว กลับแล้ว อันโทรศัพท์แม่ Nid แบตหมดแล้ว ยืมโทรศัพท์หมู่ได้บัดทีนี้ เนี่ย กลับบ้านแล้วพี่น้อง พายเซ พายเซอีกแล้ว ไปไปไป พี่น้อง คลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานมื้อนี้ แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่ง เต็มถุงแล้ว หาบพายเซหนักหนัก แม่ Nid ไปขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปกลับบ้าน กลับบ้าน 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 อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวหนู กลับบ้าน กลับบ้าน